แต่ว่านะนี่นะ เอ๊ะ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 สิเรียนนะมัน
<laughs> เอ้ยจะเตะอาจารย์ได้ไงอ่ะ อ่านอนลงนอนลง เออวันนี้ก็จะได้แค่ฝึกการนอนนะครับ อ่าวันนี้เรา มาหาน้องบุญศรีนะฮะเอากล้วยมาด้วยนะครับ นี่นะครับ เรามาเจอกับน้องอีกวันหนึ่งนะฮะ มากับพี่เก่งนะฮะ ไป นี่น้องบุญศรีกับ แม่ใหม่นะครับ สวัสดีค่ะยัง ฮะ เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดี
ช่วงนี้ต้อง
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ต้องมาบ่อยๆคือว่า ต้องมาฝึกน้องหรือว่าเข้าโรงเรียนนะครับ อ่ะพี่เก่งอ่ะ อ่า เนี่ยพี่เก่งก็จะเป็น ท่านอาจารย์ที่นี่นะครับ
เออ
โอ้ดูฟันนะครับดูฟันนะฮะ
ดูดูปลาก่อนดูปลาก่อนฟันอยู่ที่ที่
โอ้ฟันตัวใหญ่มากเลย
ดูก่อนดูที่ที่ก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้า เหลือห้าที่หมดเลย
<laughs> อ่าสิ นี่ก็อยากกิน
นี่เรานี่เราดูนี่ก่อนนี่นี่ที่ที่ดูก่อนดูก่อนดูก่อนอาปากดีดูก่อน
<laughs> ได้ไหม อาปากอาปากก่อน
อาปากก่อน
อาปาก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบนโอ้อาปากเอออาปากเอออาปากหนึ่งสอง
น้องบุญศรีอาปากกันเร็ว มีฟันยัง
สามสี่มีสี่สี่ละบน
โอ้มีมีแล้วครับแล้วก็ขนายก็ออกด้วย
อ่าขนาดก็ออกละขนาดนั้นมาบนบนบนนี่นี่
เนี่ย
นี่
อืมมีขนายแล้ว เนี่ยฮะพี่เก่งก็จะเป็น
เออเสือมาเสือมาเสือมา
ระดับอาจารย์นะครับ
บน
ก็ฝึกช้างมาหลายเชือกนะครับ ก็จะเป็นหัวหน้าควานของที่นี่นะครับ
บน
นี่นะครับ
อาปากอาปากดิ
สามารถเข้าได้ทุกเชือกนะครับ
มา
อ่าพี่เก่งเนี่ยเป็นควานของ อ่าคุณยายบุญมานะครับแต่สามารถ
อาปากดีๆก่อน
เข้าหา
ดูก่อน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 ดูป้าก่อนดูป้าก่อน
อ่า น้องบุญศรีกับแม่ใหม่แม่ใหม่เนี่ยเป็นลูกของคุณยายบุญมานะครับทุกคน
ดูป้าก่อน
พอจะรู้ไหมฮะนี่นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่กล้าเข้าไปสัมผัสน้องบุญศรีนะฮะคือ ยังไม่รู้จักกันเท่าไหร่นะฮะ ก็ต้องมาทุกวันนะครับ เพื่อแสดงความรู้จักกันนะครับ นี่ฮะ อีกไม่นานผมก็จะมาฝึกน้องนะครับ มา แล้วก็จะค่อยมาป้อนทีละนิดทีละนิดนะครับ
วันวันวันเออว่าอาปากอาปาก
เนี่ยฮะ
อาปากก่อน อาปากก่อน
เราจะเรียนทีละนิดทีละหน่อยนะครับ
อ่าสวัสดีค่ะก่อน
ให้คุ้นเคยนะสวัสดีค่ะเป็นไหม
สวัสดีค่ะก่อน
โอ้ยคุณแม่สวัสดีนะครับคุณแม่เนี่ยเคยเป็นช้างแสดงมาก่อนนะครับช้างโชว์มาก่อนนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน สวัสดีแล้วกันแล้ว สวัสดีสวัสดีเนอะสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดี สวัสดีค่ะก่อน
คุณแม่สวัสดี
สวัสดีค่ะก่อนเออสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
คุณแม่สวัสดี
เออ
คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีเสร็จสวัสดีเสร็จสวัสดีเสร็จก่อนสวัสดีเสร็จก่อน
สวัสดีเป็นไหม
สวัสดีเสร็จก่อนสวัสดีค่ะก่อนเดี๋ยวสวัสดีค่ะก่อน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 เออน่ะบนญายีญายีเนอะ
อันนั้นร้องเออ
ญายีก่อนญายีก่อนบนบนบนเออสวัสดีเออนะสวัสดีบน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 สวัสดีก่อนเออนะบ้าหมาหมาเนอะเนอะถ้าเป็นญาบ้านะบัวก่อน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 
นี่นะครับ บน
อ่าบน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 เออบน
บนก็คือให้ยกงวงนะฮะ
บนเออ
ไม่สนใจจะเอากล้วยแล้วนะ
บนบัวก่อนบัวก่อนบัวก่อนเออ
ไม่เอาแล้วอ่ะ
บัวก่อนบัวก่อนบัวก่อนเออหวัดดีหวัดดีดีๆเออหวัดดีดีๆเอออย่างนี้จำไว้นะ
เอ อ จำไว้
คน อ่าตั้งไงนี่นะจำไว้นะนี่นะ เอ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 สิ่งนี้อันนั้นมัน
เอ้ยจะเตะอาจารย์ได้ไงอ่ะ
วัน
โธ่
หวัดดีที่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 ก่อนหวัดดีที่ก่อนบนบัวก่อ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 นแฮ่แฮ่แฮ่ มาขึ้นแล้วเนี่ยมามา
คุณแม่อ้าตลอดเลยน่ะ
บนอ่าหวัดดีก่อนหวัดดีก่อนหวัดดีข้าก่อนหวัดดีข้าก่อน
ค่ะ
เออเออน่าหวัดดีเสร็จเออน่าหวัดดีเสร็จเออหวัดดีเสร็จ
ดีค่ะเออ นี่ต้องฝึกทุกวันทุกวันถึงจะเก่งนะครับ
หวัดดีเสร็จก่อนเออหวัดดีเสร็จก่อน หวัดดีก่อนเจ้าให้เออน่าหวัดดีหวัดดี
นี่นะครับ แรกๆก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะ
บนบนบนหวัดดีก่อนหวัดดีก่อน เออหวัดดีเออน่าหวัดดี
การฝึกช้างนี่ต้องใช้เวลานะครับ เป็นปีก็ก็มีนะครับสองปีก็มีนะครับ
บนบน เออหวัดดีก่อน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  หวัดดีดีดีหวัดดีดีดีเออหวัดดีเอ
ช้างที่ฉลาดหน่อยก็ ใช้เวลาประมาณห้าเดือน
อนะเออนะเออนะจำไว้
ก็ได้แล้วนะครับ แต่ยังไม่
จำนะ
ยังไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ
เออชอบทำเป็นอย่างนี้นะนะ
การฝึกช้างนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับกว่าจะฝึกช้าง
บนบน
สัตว์ใหญ่คู่บ้านคู่เมืองนี่ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ
บนบนบน เออเออเออนะเออนะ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 เออนะเออ
ถึงจะฉลาดนะครับ คุณแม่อ้าปากตลอดนะครับนะ
บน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 เออบนบนก่อนบนก่อนบนก่อน
อ๋อ
บนเพก่อนบนเพก่อนเพกับเพกับบ่อ่ะจะไปยืนนี่ก่อนบนบนนี่ก่อนบนนี่ก่อนบนนี่ก่อนเออบนก่อน
อ๋อดมดมดม เฮ้ยกินขา เอ อ
บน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 เพบนเพ
อืม
บน บนเนี่ยบนเนี่ย บนเออนะบนก่อนเออบน
บน เออ
นะหวัดดีก่อนหวัดดีหวัดดีข้าก่อน
อันนี้ให้ระดับอาจารย์เข้าไปฮะผมจะอยู่ข้างหลังนะครับ
หวัดดีหวัดดีเออนะหวัดดีเฉยๆเลยหวัดดีเฉยๆเออนะหวัดดีเออ
นี่นะครับ คุณแม่เขาอยากกินนะฮะเราก็ต้อง ผมไม่กล้าให้นะครับผมก็ต้องโยนเข้าไปนะครับ นี่นะครับ อืมนะครับ
ดีก่อนเออนะหวัดดีเฉยๆหวัดดีก่อนเดี๋ยว หวัดดีก่อนหวัดดีก่อนหวัดดีก่อน
ตัวนี้อยากกิน
หวัดดีดีๆหวัดดีดีๆหวัดดีอย่าพึ่งหวัดดีก่อน
อ่ะ เราไม่ใช่ควานก็ จะโยนเข้าไปนะครับ
หวัดดีหวัดดีดีดีเออนะหวัดดีเฉยหวัดดีเฉยหวัดดีเฉยแน่เออนะหวัดดีดีดีหวัดดี
ระดับท่านอาจารย์
เออนะหวัดดีเฉยหวัดดีเฉยเออ ข้อนี้
ลำบากนะแต่ก่อนนะ
น้อย
ช่วงก่อนเนี่ยโอ้ นอนลงแล้วขี่เลยขี่ก็ไปเลย
อืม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 
<laughs>
อืมอืม
เอา
อืมบอลบอลถือบอลถือ
เอา เอา
เออบอลถือเออนะบอล
เออบนสูง
เออบอลบอลดีๆอ่า
เออ
อ่าบอลเออบอลนั่งรถดีๆเออบอล
เออ
เออนะเออนั่งดีๆลูกนั่งดีๆ
อืมอันนี้แค่มาฝึกคร่าวๆนะครับ
อ่า
รออีกประมาณสี่เดือนนะฮะ
อืม
ที่จะเข้าโรงเรียนเป็นจริงเป็นจังนะครับ
แต่ว่านะ
อ่า
จะ จะจะละจะละตอนนี้จะนอนรถได้แล้ว นอนรถใหม่นอนรถใหม่นอนรถอีกกันนอนรถอีกกัน
นอนได้ไหมนอนได้ไหม
นอนนอนรถกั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 น
นอน
นอนรถใหม่นอนรถใหม่นอนรถใหม่
นอนลงมาเออนะเออนะ
เออนอนรถ นอนรถดิเออ
เออนะ
นอนรถดีๆนอนรถดีๆนอนรถดีๆเออ
นอนได้ไหม นอนเออเริ่มรู้เรื่องแล้วครับ
อ่าบอบอ เออบอถือเออนั่นบอถือบอถือเออ
บน เออนั่น
จับไว้ จับไว้ให้ดีเออ จับไว้แน่นอนรถเพราะว่านอนรถนะบอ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 บ
จำไว้
น้องใหม่เดี๋ยวก่อนแล้วก็จะ เออเดี๋ยวก่อนมาเนี่ยมาเนี่ย
เอา
อ่านอนลงใหม่นอนลงใหม่นอนลงใหม่ นอนลงก่อน นอนลงใหม่ก่อน
เอาลงมา
บ่ฮื้อนอนลงก่อน นอนลงก่อนนอนลงก่อน
เป็นไหม
นอนลงอีกทีก่อนนอนลงอีกทีก่อน นอนลงอีกทีนอนลงอีกที ดีดีเออนอนลงดีดีเออบนเออบนถือเอออีกอ่ะบนถือบนถืออัปปะดีดีลูกอัปปะดีดีบนถือดีดีบนถือเออ
เออ เอ อ
นั่นบนถือ
นี่นะครับ
อ่า
อันนี้ฝึกคร่าวๆนะครับ ให้น้องนอนนะครับ
ไว้บนบนบนลูกบนบน ไปดูกับแต่
นี่
บ่มีละบ่มีละ
ตอนนี้ก็เริ่มหย่านมแล้วนะครับ
ไว้นะเออจับไว้นะ
เดี๋ยวผมก็จะรับช่วงต่อจากพี่เก่งนะครับผมจะฝึกเขานะครับให้เก่งที่สุดในโลกเลยนะครับ
จับไว้ นะ
เออ
จับไว้
จำไว้
ก็อีเปอร์
ผมยังเข้าหาไม่ได้คือ ยังไม่คุ้นเคยฮะ
จับไว้ให้ดีบน
ไหนขอลองจับหน่อย ขอจับหน่อย เออน่ะ
จับไว้นะ
เออน่ะ ดูดิ อืม
จับไว้กินนะลูกนะ เดี๋ยวก่อนเอาไปมาลุกขึ้นลุกขึ้นกันลุก
เออน่ะ ลุกลุกมาลุก
ลุกแหละ
ลุกเอ
เอ อ
อน่ะลุกเออรู้เรื่องเฮ้ย เริ่มรู้เรื่องแล้ว เริ่มแล้ว
เออจับไว้หวัดดีก่อนหวัดดีก่อนหวัดดีก่อนค่อยจะฮึหวัดดีครับก่อน
อย่างนะถ้า
หวัดดีครับหวัดดีหวัดดีเออนะหวัดดีดีดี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 หวัดดีก่อนหวัดดีก่อน
มันเล่นมันนะมันจะ ฉลาดนะ เดี๋ยวคุณแม่หวัดดีแล้วคุณแม่หวัดดีแล้ว
หวัดดีก่อนหวัดดีก่อน หวัดดีก่อนหวัดดีก่อนหวัดดีก่อน สวัสดีก่อนเลยสวัสดีก่อนเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะเนี่ยยีกันเนี่ยยีกันสวัสดีกันสวัสดีกันสวัสดีไหมสวัสดีไหมเออนะ
เออนะ เออ
นะจับไว้นะลูกนะ
จำไว้
อ่า เอ๊ะ เออนอนลงใหม่นอนลงใหม่นอนเลยสินอนเลยสินอนลงกันมา
ฮะ
นอนลง เออนอนลงใหม่นอนลง
นอนกัน
นอนเลยเท่ก่อน นอนลงกัน
นอนลงมา
นอน
นอนลงมา
นอนลงกันนอนลงกัน
นั่งลง
บอกให้เนอะ
นั่งลง
เออนั่นนอนลงกันนอนลงกันเอ
นอนดีๆเออน่ะเออเริ่มรู้เรื่องแล้ว
อ อ่าบน อ่านอนลงดิเออนอนลง
นอนลงมา นอนดีๆเออน่ะ
เออ เออนั่นดิบนสู้ๆเออ
ช้างที่เข้าโรงเรียนเราจะแกะโซ่ไม่ได้นะครับ
เอ
เพราะว่ามันยังไม่คุ้นเคยมันอาจจะวิ่งได้นะครับ
อน่ะ จำไว้ บ่บ่บ่บน
คือมันยังไม่รู้เรื่องนะครับ
บ่สูบ่สูบ่สูดีๆบ่สูดีๆบ่สูดีๆ
อ่า อ่าขึ้นเลย บางคนบอกว่าทำไมไม่แกะโซ่นะครับ
บ่บ่สูบ่สูเออบ่สู
คือ น้องยัง ยังเป็นช้างที่ยังไม่ได้ฝึกนะครับ
อ่าบ่อ่า บ่ดีๆบ่ดีๆเอ
อ่า เราจำเป็นต้องผูกไว้ก่อนนะครับ
อ
เพื่อ
อืม
สะดวกในการเรียนนะครับ
เออนอนรถดิน้องไงแล้วไปเลยนอนลงไงไปเลยเออนอนไงไปเลย
เออนอนลงมา
นอนลงนอนไงเลยนอนไงเลยจ้าน้องไงเลยน้องไงน้องไงน้องไงก่อนน้องไงก่อน
เออ อ่ะคุณแม่คุณแม่แม่ใหม่ในตรวจสอบแล้ว
น้องไงก่อนแม่นี่ตื้อให้แล้วนี่นอนน้องไงก่อนก็บอกเอา เออแม่
<laughs> เออ
อ่า เป็นยังเดี๋ยวนั่งอ่ะน่าเลย
นี่ฮะ เมื่อก่อนเรามาถ่ายแล้วมันกล้องมันมืดๆนะฮะ แต่วันนี้เราใช้กล้องโทรศัพท์นะครับ <laughs> อันแน่อันแน่ อืม ตัวนี้ก็สวยนะครับ
ญากาก่อนญากาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวญากาเนี่ยบอกเนอะเออน่าร้อนเออน่าร้อนดิ บน
น้อยแล้วน้อยแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ศูนย์ เออ บ่บ่ศูนย์เออบ่ศูนย์ดิลูกบ่ศูนย์ดิเออบ่ศูนย์
บน บน
เอ
เออ
อ บ่ดีดิลูกบ่ดีดิบนบนบ่ศูนย์ดิบ่ศูนย์ดิเออน่าศูนย์ดิลูกน่าดีดี
บน
เออเก่งมากเก่งมากเออเก่งมาก
เออนะ เออ นะเออ นะ
อ่าเก่งมากเออนั่นน่ากันแล้วน่ากันแล้ว
เออ เออ <laughs>
วันดูเนี่ยแต่นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งรถก่อน
นั่งลงมา นั่งลงมา
นั่งรถก่อน นั่งรถก่อน นั่งรถก่อน
อ่านอนลง นอนลง
เออนั่งรถ
เอ
เออนั่งบน
อ วันนี้ก็จะได้แค่ฝึกการนอนนะครับ
บ่ศูนย์ เออบ่ศูนย์ดีๆบ่ศูนย์ดีๆบน
บนสูงก็คือให้ให้น้องยกงวงนะฮะ
บ่ศูนย์ เออบ่ศูนย์ดิ บน
บนสูง
เออบนได้ดิ แฮ่แฮ่แฮ่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวดูมาเนี่ย บ้าลูกบ้าสวัสดีก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
เออน่าสวัสดีครับดีๆสวัสดีครับดีๆเออน่า
เออ
สวัสดีสวยๆบนสวัสดีสวยๆสวัสดีดีๆสวัสดีดีๆเออนี่อีกไกอีกไกอีกไกสวัสดีสิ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 สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีดี
สวัสดีคุณแม่สวัสดีแทนนะครับ
เออสวัสดีสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับดีๆอ่าสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
<laughs>
สวัสดีดี สวัสดีก่อน สวัสดีก่อน สวัสดีสวัสดีก่อน สวัสดีสวัสดีก่อนสวัสดีครับก่อน
นี่ฮะ ผมเชื่อฮะในอนาคตน้องบุญศรีเนี่ยต้องฉลาดนะครับ
แฮ่ แฮ่แฮ่แฮ่ แฮ่เออน่าจำไว้สวัสด
นี่ฮะ ธรรมีดาช้างตัวเล็กจะซนนะฮะ นอนลงมา นอนลง นอนลงมา นอนลงมา ไอ้ไม่นอนแล้วนะจะกินกล้วย เน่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  <laughs>
นอนลงนั่งลงก่อน นั่ง
นั่งลงมา
นั่งก่อนลูกนั่งลงก่อนนั่งเดี๋ยว
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อนแน่แน่แน่เอ
นั่งลง เออนั่งลง
อนั่นแหละนั่ง เออบน เออน่าจำไว้
อ่า การฝึกก็ง่ายๆนะครับคือบอกให้นั่งก็ต้องเอาอาหารให้นะครับ
เอ อ จำไว้ดีเออนั่งบนสูงบนสูงเออบนสูง
ให้ทุกวันทุกวันนะครับ เออถ่ายรูปสวยๆ
อ่าบนสูดีๆบนสูดีๆบนบน
เอ อ
เออบนสูดีๆบนสูดีๆเออนั่งบนอ่า
บอล
นั่ง
โอ้ เนี่ย คือถึงขั้นนี้ก็คือสุดยอดแล้วนะครับ เนี่ย แต่น้องจะซนนิดหน่อยนะครับ
จำไว้จำไว้ จำไว้นะดูนะ สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดี สวัสดีครับก่อนสวัสดี
โอ้คุณแม่หวัดดีอีกแล้ว
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน สวัสดีก่อนเลยเดี๋ยวเออสวัสดีสวัสดีดี